ทำไมคู่รักที่ไม่อยากมีลูกถึงให้ผู้ชายทำหมัน
ถ้าคุณตัดออกไปแล้วเนี่ย คุณจะมีลูกไม่ได้นะครับ
มันน่ากลัวเกินไปครับหมอ ผมไม่ทำแล้วครับผมไม่ทำแล้ว ที่รักคือผมไม่ทำแล้วนะครับ
เอ้า ทำไมล่ะคะ ฉันทำเสร็จแล้วว่าคุณก็กล้าหน่อยสิคะ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือหมอเขาบอกว่าอาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นโรคติดต่อด้วยก็ก็เลยไม่อยากทำ
เอ้าแต่ คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าถ้าเราทำหมันแล้วเนี่ยเราก็จะไปจดทะเบียนสมรสกันอะแล้ว ถ้าคุณไม่ทำอะเราก็อาจจะต้องมีลูกก็ได้นะคะ
ผมสาบานเลยผมจะไม่ทำให้มีลูกแน่นอนแล้วจะให้คุณสำคัญที่สุดในชีวิตผมเลย ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
โอ๊ย
ชม แต่งงานกันมันก็ต้องมีลูกกันอยู่แล้ว อย่าไปเชื่อไอ้บอสมันนะ
โยกแต่ว่า ฉันต้องคบกับเขามาตั้งห้าปีแล้วอะฉันรู้ว่าเขาไม่ชอบเด็กจริงๆแหละ ไม่เป็นไรหรอก คุณเชื่องานแต่งที่ไม่มีลูกกันไหม
ชนเว้ย อืม ชีวิตไม่มีลูกไม่มีภาระมีเงินเก็บพาไปเที่ยวไหนก็ได้จะใช้ชีวิตได้สุดโต่งเลยโอ้โหโคตรสุดจัด
โอ้โหโคตรอิจฉาเลยว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราสองคนจะไปเที่ยวปารีสด้วยแหละสนใจไปด้วยกันปะ
ไปปะ
ก็อยากไปนะ แต่ไปไม่ได้ว่ะพอดีว่าลูกยังเล็ก ต้องดูแลลูกแทนเมียเสียดาย
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเว้ย เหรอจ้ะ ฮะลูกป่วยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่รีบไปนะ พวกมึงกูไปก่อนนะเว้ยลูกกูป่วยว่ะ
เออค่อยๆกลับมากันโซน
เฮ้ย รู้งี้นะ ไม่มีลูกดีกว่า ไม่งั้นนะเป็นภาระแบบนี้ไปไหนก็ไม่ได้ เซ็งว่ะ
ก็พูดเกินไปมามาชนชนชน
ตอนแรกเราหมกมุ่นอยู่กับความสุขและความอิสรภาพอย่างเต็มที่
พี่คะ หล่อจังเลยค่ะ อันนี้หนูให้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ถ้าชอบก็มีกับเขาสักคนสิ
แม่ก็ผมตกลงกับชมพู่แล้วว่าเราสองคนจะไม่มีลูกกันแม่ก็ยินยอมแล้วนี่
นี่ อายุพวกแกก็ขนาดนี้กันแล้วสามสิบกว่าไม่มีตอนนี้จะมีตอนไหน และอีกอย่างเนี่ยแก่ตัวไปชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงคะใครจะดูแล
นี่ คุณเสียดายเหรอ แต่ว่าเรื่องการไม่มีลูกอะคุณเป็นคนพูดเองนะ
ไม่ ไม่ได้เสียดายซะหน่อย
แต่ฉันค่อยๆเริ่มเห็นว่าเขาอยากมีลูกละ อ่ะที่รักกลับมาแล้วเหรอคะนี่วันนี้เขาซื้อจอยมาเล่นเกมด้วยกันด้วยนะมาเร็ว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 
เล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันไม่รู้จักหางานทำบ้างเหรอชมพู่
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เป็นบ้าอะไรกันนะวันๆทำอะไรบ้างอะไม่กินก็นอนไม่นอนก็เล่นเกมชีวิตมีความหมายอะไรโคตรไร้สาระเลยรู้ป่ะ
ไร้สาระเหรอ มีความหมายดิ ไรที่เราเป็นอยู่แบบเนี้ยมันไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการกันเหรอ
เลิกพูดได้แล้วขี้เกียจฟัง วันนี้ไปทำงานต่างจังหวัดนะไม่ได้กลับมานอนด้วยไม่ต้องรอ
ไหนบอกว่าจะไม่มีลูก ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีเขาถึงอยากมีลูก
พี่คะพี่คะ ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ตรงไหนดีคะ อ่ามาเลย หนึ่ง สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียใจตอนเนี้ย มันก็ยังไม่สายเกินไปนะ
พี่จะหย่าเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะ ลืมไปแล้วเหรอเราแค่เล่นๆนะไม่ได้จริงจังซะหน่อย
แต่ว่าน่าเสียดายจังเลยนะ ดูเหมือนว่าท้องของฉันเนี่ย น่าจะเป็นลูกผู้ชาย
ไข่มุกท้องเหรอ
แหมพี่พอสพี่เองก็อายุจะสามสิบแล้วนะ อีกไม่กี่ปีเนี่ย น้ำยาพี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ ถ้าพี่ไม่มีตอนนี้เนี่ย จะเสียดายทีหลังนะ
แก่ตัวไปชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงคะใครจะดูแล
พี่คะ หล่อจังเลยค่ะ อันนี้หนูให้นะคะ
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะรีบไปหยาบชมพู่เลยนะ
เสียดายทีหลัง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ โยก ทำไมแกต้องทำหมันเองด้วยวะ ถ้าสามีแกเขาไม่อยากมีลูกอะทำไมไม่เขาทำอะ
ก็เหมือนสามีแกนั่นแหละ เขาเกลียดเด็ก ก็คงไม่มีจริงๆแหละลูกอะ
แต่แต่งงานไปอะมันก็ต้องมีลูกปะวะ แล้วถ้าวันหนึ่งอะแกเปลี่ยนใจขึ้นมา แกเอาไงอะ
ก็ทนทนอยู่กันไปนั่นแหละ ผู้ชายแก่ตัวลงเดี๋ยวมันก็ฝ่อ ถ้าจะไปมีผู้หญิงคนอื่นก็คงไม่มีลูกหรอก
อืมฉันเข้าใจเว้ย แต่ การที่เขาให้แกทำหมันคนเดียวแบบเนี้ยฉันรู้สึกว่าแกโดนเอาเปรียบอะ
เฮ้ยที่รัก ทำหมันเสร็จแล้วเหรอถ้าอย่างเงี้ยครั้งหน้าเราก็ไม่ต้องใส่ถุงแล้วดิ
นี่คุณพูดอะไรอะอายชมพู่บ้าง ชม แกไม่ต้องห่วงฉันนะ ฉันว่าที่ฉันทำหมันรอบเนี้ย ฉันคิดถูกแล้วล่ะ
ฉันขอให้แกไม่ต้องเอาชีวิตตัวเองไปทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกเลย เพราะว่าผู้ชายบางคนอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป